สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ เรายังอยู่กับ ซูมิโตโม เหลืองอารามงามแท้ ร้อยสามสิบครับไม่แกะกล่อง ไม่ ซื้อจากต่อมือใครเอาจากบริษัทเลยครับ แบบนี้แหละชัวร์ ชัวร์ในการใช้งานครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะเสียกลางเวหา หรือว่ากลางงานครับ อ่ะ ยกดำหน่อยเลยเว้ย รู้สึกว่าจะ ฝาท้ายไม่ปิดแล้วแหละ ยกดำยกดำนี่สัญลักษณ์เขาเลยครับ สัญลักษณ์ อ่า ดันตูดให้หน่อยเลยไหม หรือเอาดินลงก่อนเลยก็ได้ เดินหน้านิดนึง เดินหน้านิดนึง เดินหน้าเลยเว้ย เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้าก่อน เออว้า ลง โอเค อ่าเราก็มีประโยชน์เหมือนกันนะ เพราะว่าสวัสดีครับ <laughs> เพราะว่าเรามาถ่ายทำก็เห็นอะไรที่มัน บอกได้ก็เราก็บอกครับเดี๋ยวเขาไม่เข้าใจเสียเวลาในการตักดินในการทำงาน เราก็มีปากกระบอก ปากเสียงสักหนึ่งเสียงเลย <laughs> ทำให้งานเร็วขึ้น เราไม่เงียบเลย เราก็เลย เออ ทำให้ รถทำรำงานเร็วขึ้น โอ้ยคนนี้มันตักนิ่มจริงเลยเว้ย คนขับคนนี้น่าน่าสนใจน่าค้นหามาก เพราะว่า เขาหนักมากหนักแน่น หนักทั้งตัว อ่าหนักทั้ง การขับดูอะ <laughs> สุดยอด หา อ่าคนจับตัวยาก เพราะว่าจับไม่ได้หรอก ใหญ่ เออ ดูตักแต่ละตักนะ ไม่ธรรมดาครับ ไม่เต็มบุงกีไม่ยก ประมาณนั้น ไม่เต็ม อ่า กล่องไม่ปล่อย ก็ประประมาณนั้นเหมือนกัน ดูดูดู ไม่เสียเที่ยวแต่ละตักไม่เสียเที่ยว โอ้ ดินสวยมากเลยครับโซน ตอนนี้เราอยู่โซน ประโคนชัยครับ ค่อนข้างจะมาไกลครับ ห่างจากบ้านประมาณยี่สิบกว่ากิโลครับ เรามาเยี่ยมเยือนทีมงาน รถใหม่ๆโดยเฉพาะเลย ดูเป็นแนวทางครับ เพื่อได้ออก ป้ายแดงกับเขาสักคัน พรุ่งนี้แล้ว <laughs> ใส่อีกหนึ่งตักไป ให้ถึงจงอางไปเลย คันนี้มันแรงอยู่แล้วครับอูรัตดารัตน์ส่งประกวด ยังไงก็แรงอยู่แล้ว ส่วนมากจะไปออกแถวทางพาดชุมพลครับ นั่นแหละ เออ สุดจัดสุดจัด เออออกตัวแต่ละทีไม่ไหวครับ เออ โอ้ สุดจัดสุดจัด สุดจัดประหลัดบอกครับ อันนี้จรรยาบรรณของคนขับแมคโครครับ ตรงไหนที่ออกตัวยากเขาก็จะปัดให้มันเรียบ ปัดให้มัน รถออกตัวได้ง่าย อ่ะ ว่างๆเราก็ นู่นแหละ ไปตักตมต่อครับ <laughs> เขาจะไม่ปล่อยเวลาว่างให้เสียเวลา ก็ก็แก๊กๆไปเรื่อยครับ เดี๋ยวเราชูเวฟไปหาทางนี้ก่อนโอ้ยใส่โคตรเยอะ จันจักรแม่งทรมานรถจริงๆเลย
เด้อะไรอะไรทางไงได้ได้ใช่ไหม แก้เลย ฮะ แก้เลย งานเมางานเมา
เนี่ย
งานเมาจะให้ตัวแก้ได้เลย
ตัวใหญ่น้ำหนักกี่กิโลนี่ โอ้ย เก่งหลุดฮะน้ำหนักกี่กิโลนี่ น้ำหนักกี่กิโล คนแหละ
ร้อยร้อยกว่าแล้ว
ร้อยกว่าแล้วบ่ อันนั้นล่ะอันนั้นล่ะ อันนั้นกี่กิโลละ
อันนี้นะ
นะ
อันนี้หลายขีดอยู่
<laughs> หลายขีด หลายขีดมาก คนขับสมบูรณ์นะวะ ตราเด็กสมบูรณ์ครับ ยอด
บัตรยืดบอล
กี่คันจ้ะ
ครับ
กี่คัน
ไม่ได้นับเลยหลายคันมากครับ
เจ็ดคันได้ไหม
เจ็ดเจ็ดแปดหรือเปล่า
โอ้ สงสัยหน้างาน
อันนี้จะมีตรา
บ๊อบ
ฝนตกฝนตกเมื่อกี้ได้ปะ
บ่ ฝนตกเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กัน
อ๋อ
นี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ โอ้ฝั่งนี้มีแต่น้ำเว้ย ถ้าเกิดมันพังขึ้นมานี่จบเลยได้นี่
ยังไงที่โกรธเป็นอะไรเต้า โดนนายก ช่วยเราเต้ากันไปงานยับโกรธ มันเจ้าไงเนี่ยแต่เต้าเลยเต้าเป็นวิ่งเลย ไม่ยาว
โน่นมาแล้ว โอ้
ไปเจ๊กับบอลขนาด
อันนี้
กันนี่
กันไว้เลยครับคนละที่คนละแดน จากตรงนี้ไม่เอาป่ะ ไม่เอา อันนั้นถึงนู่นเลยป่ะ สุดนู่นเลยป่ะ
จับที่นู่นเลย
สุดนู่นเลย
แล้วพอกันนั้นลง
อ๋อไม่นั่นสุดนู่นเลยป่ะ อู้ดินเยอะเลยนี่
อันนู้นต้องขุดคนละครั้ง
เออ
เมื่อก่อนกำนันลงขุดทางนี้
ว่า
อันนี้ขุดของกันมันลง
<laughs>
แต่นี่ทำแค่เดินเปิดแล้ว
ว่า อ่ะทยอยมาแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่มุมบนครับมุมที่สูงที่สุด